ครับสวัสดีครับผมวิสูตร สุนทร อายุหกอายุเจ็ดสิบหกปี ที่อยู่ก็ อายุที่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสอง หมู่ที่เจ็ดตำบลตะทองครับ เอ่อ เป็น ประธาน กลุ่มสวกเครือข่ายอำเภอหนองโดน ครับกิจกรรมของศูนย์ภายใน ศูนย์ของเราก็จะมี การเพาะเพาะเห็ดนะ แล้วก็ เพาะก้อนเชื้อ ผลิตก้อนเชื้อ เพื่อขายแล้วก็เพาะเอง แล้วก็ทางด้าน ประมงก็จะมีการเลี้ยง ปลาทั้งบ่อบ่อดินธรรมชาติแล้วก็ปลานิล แล้วก็เลี้ยงกบด้วยนะแล้วก็เลี้ยงปลานิลแล้วเลี้ยงปลานิลบ่อในลำรางด้วยมันก็เลยเหลือแต่กระชังที่มองเห็นเนี่ยนะฮะกระชังในบ่อ ที่เราเราเลี้ยงต่อ เรื่องเรื่อง การตลาดการ จำหน่ายปลาเราก็จะ จำหน่ายในในท้องที่ แล้วก็ถ้ามีมากเราก็ จะ แปรรูปเป็นปลาอย่างปลานิลนี่เราก็จะทำเป็นปลาแดดเดียว เพื่อขายในท้องที่แล้วนี่แหละไม่ต้องไม่ต้องมากปีหกสี่ เกิดน้ำท่วม ปลาออกหมดเลยว่าเลี้ยงไว้ตั้งหลายพันตัว แล้วก็มาเลี้ยงเลี้ยงปีหกห้าอีกน้ำก็ท่วมอีก สองปีซ้อนเลยฮะ ไม่ไม่ ได้ผลเลย ยังไม่ทันได้จับปลาเลย น้ำท่วมหมดครับ ต่อมาเราก็กะว่าจะเลี้ยง กระชังลอยนะเลี้ยงเป็นในในกระชังเนี้ย คือน้ำเราก็น้ำท่วมเรามันก็ ยังเป็นแพแล้วก็มันก็ยังลอยน้ำได้ เพราะว่าจะเลี้ยงสักหกกระชังตามที่ ประมงอำเภอ สนับสนุนมาให้ จะจะดำเนินการต่อว่าจะเลี้ยงปลานิลดูนะครับส่วนเรื่องการประมง เราก็ได้ งบประมาณจาก ประมง ได้งบ การสนับสนุนจากประมงอำเภอหนองโดนนะฮะ มาทำการ เลี้ยงปลา ปลาที่จะเลี้ยงต่อไปนี้ก็ว่าจะเลี้ยงเป็นปลาปลานิล เพราะว่าปลานิลมันเป็นสัตว์ที่กินพืช แล้วเราก็จะลดต้นทุนด้วยการ ใช้แหน แล้วก็ หาพืชผักพวกผักบุ้งอะไรพวกนี้เหมือนกัน มามา เลี้ยงพอเลี้ยงได้ เพื่อลดต้นทุนนะถ้าให้อาหารอย่างเดียวมันก็ กำไรน้อยนะแล้วก็ว่าจะ หาวิธีลดต้นทุน ให้น้อยที่สุด